ไปใส่เลย เกมเก่าเล่าใหม่ มันเจ๋งอยู่แล้ว
มา
Let's go ราคาลดด้วยช่วงเนี้ย จัดที่ ลดอยู่เหรอ ไม่ลดดิ โอเคไปเลยนะ แอม คะแนนนี่ครับมาแล้วจะเปิด ผมได้ลูกซองว่ะผมได้ลูกซองมันให้ลูกซอง มีกล่องมีอะไรตีได้นะ เอาครับ พวกวัตถุดิบเรา เราจะเก็บสะสมไปจนออกจากเกม ทุกอย่างเป็นปริศนาพี่ไอ้กล่องนั่นกิ้งใส่เลย พี่พี่มาดูตรงนี้ดิ พี่กิ้งใส่นี่ดิ มาร์กกดเมาส์กลางเหมือนเอเปกนะ มามามา กดนั่งเข้ามาพี่ มาตรงผมเนี่ยพี่ มา มานี่ก่อน มานี่ก่อน เห็นไหมมันอะม่วงๆอะ ข้างหลังข้างหลัง แล้วมันก็บอกว่าปลดชุดล็อกชุดเลเดอร์ กดซีพี่เปลี่ยนชุดได้เลย ไหน แล้วกดใส่ชุดอะมันจะให้เลือกชุด Let's go โอ้โหจะตาย แล้วที่เปิดเดทเหรอ ผมมองเห็นได้เหรอ อ๋อเพื่อนได้ด้วย เดี๋ยวเปิดตัวนี้ เออ โอ้แป๊บเดียวเหนื่อย ไปสิ มีเข้าได้ไหมตรงนั้น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าตรงนั้นไม่ได้เลย
มันล็อกไว้ดิต้องอ้อมไป
And stay down!
อุ้ย
Root fruit incoming!
ครึ่งหลอด เป็นใคร
อุ้ยอุ้ยบิ๊ก
This ain't good.
โอ้ ผมมีแป๊บนึงต้องยิงไอ้ตัวธนูก่อนนะเว้ยตัวธนูมันเอาผมแล้ว เออ วู้ ไอ้ตัวธนู ไอ้จะไปไหนโอ้โหบ้าเป็นเล่นเลย
เอ๊ะ
นี่ไอ้ตัวธนูครับ ไป หิวหิวหิว หิวหิว
Uh, everyone okay?
โอ้ตีอย่างแรง อันนี้เจอท่อว่ะ กดตัว เอ็ม ดูแผนที่แผนที่ไปไม่ได้ต้องไปเส้นนี้เส้นเดียว ลงท่อกัน เราจะลงท่อ
แค่แค่ยืนเหยียบไปเฉยแล้วก็ตัวก็จะลงท่อไปเองเนี่ย
กด กด E ใส่ ให้โฮสกดก็ได้พี่กดก็ได้นั่นรอ เราอยู่ในท่อไป เออจุด checkpoint
อ่า checkpoint อยู่นี่ไง
แล้วเราก็จะได้หัวใจกลับขึ้นมาเมื่อกี้เราใช้กันไปเยอะ
Best step away, stranger. Unless you want a bullet through. <coughs> Oh, <coughs> right. <coughs> Here. Don't mind me. Mind your feet, though.
สวยพี่ ให้คีย์มา
ไอคี
กด อี เอส ซี ออกเลย
Ugh. Oh, what's that smell?
เออ
Watch my back! Who's next?
โอ้ skill นี้ดีว่ะพี่โอ้ วิ่งมาใส่กับระเบิด เอ่อของอ่ะเวลาเราเก็บได้ด้วยกันนะ
โอ
ของพวกของครับพวก
เคจะได้ช่วยเก็บเยอะ
วัตถุดิบ เจ๋งนะผมว่า ด้านหลัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้มันระเบิดนะ ผมติดสถานะด้วยว่ะ
ๆโอ้โหโอ
โอ้้ Reloading แวะเถอะ ฮิวฮิว ตรงนี้ตันว่ะ โอ้
Ow! That's just
เออ
Watch my back!
โทษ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 ยัดไปเยอะเลย
ดูระเบิดตู้มเลยพี่สวย แต้ม skill เอาไว้ up perk ไอ้สมุดเมื่อกี้เนี่ยแต้มสมุดเมื่อกี้ อันนี้เราเล่นระดับระดับระดับยากหน่อยมันจะ มันจะกระสุนมันจะหายากหน่อยนะ
Everyone okay? Cover me!
อันนี้จุดอ่อนข้างหลังนะ อุ้ยมันถึกมากเลยว่ะ น่าจะถึกงั้นไม่ได้ หิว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  อ้าวครูดาวอ่ะ ไอ้ไอ้ลูกหัวใจอ่ะถ้าไม่จำเป็นก็มันไม่เป็นไร อ๋อ ตีทีเดียวตีตีก็แรงนะตีก็แรงนะ แต่มันตีลำบากมันมีตัวระเบิดอ่ะ แจ๋ว
เดี๋ยวนะ อันนี้วนกลับที่เดิมปะเนี่ย
ไม่ไม่ เออมุดท่อมุดท่อเว้ย เออ ดูสิโอ เค
Cover me!
นั่นไหน ว้า Reloading โอ้คูลดาวอย่างนาน เออกระสุนกลับมาแล้ว เออ โอ้โห กับระเบิดพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นเส้นอะ
อะไรอะ
<laughs> มันต้องเคลียร์ก่อนมันจะเป็นเส้นไว้เลยไหมเห็นไหมเนี่ย นั่งใหม่นั่งใหม่นั่งใหม่ผมเก็บมาก อะไรครับเนี่ย ไม่นะมันเหยียบกับระเบิดพี่ ไปเราขึ้นไป เออ เพราะว่าพี่รับคีย์มาแล้วไงโอ้ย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  ไม่ได้ เคลียร์ก่อนเคลียร์กัน มันปลด
แล้วพี่ทะลุทะลวงมานี่ได้ไงวะเนี่ย
ระวังนะ ฮิวฮิวฮิว
ใครเขาทะลึ่งมาวางกับดักไว้แบบนี้เนี่ย
ฮิวฮิวฮิว ฮิวก่อนฮิวก่อน ไม่มี
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นู่นไง
มีอยู่แต่ไกล
เฮ้ยอะไรม่วงๆอ่ะ ปืนใหม่
ๆใช้ปืน
เปลี่ยนได้นะกด double click เข้าไปใส่ปืน
อะไรใช้นี้ไปก่อน
อ่า skill เวลาจะปลดไปใส่ปืนใหม่อ่ะพี่เห็นไหม พี่กดไปปืนที่มี skill ก่อน
อ่า
แล้วกด X ใส่
อ่า
แล้วคลิกคลิกใส่ตรงคำว่าไอ้ไอ้เนี้ยข้างล่างอ่ะมันจะคลิกใส่รูป skill เลยมันจะเด้งออกมา
อ่าอ๋อ equipped อ่า
เออเออนั่นแหละก็ไปคลิกออกก็เอาไปใส่ปืนกระบอกอื่น
อ๋อ
เห็นไหม
โอเคเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวนะไปต่อไม่ได้เหรอพี่ มีแค่นี้เหรอ
ไปต่อไม่ได้ หรือเปล่าเหมือนจะไปต่อไม่ได้นะต้องลองไอ้นี่เปล่า ลองหาทาง
อ๋อเราเราได้คีย์มาแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วทางไปต่อ เดี๋ยว warp กลับแล้วกัน ถ้าเรา checkpoint แล้วอ่ะมันจะเหมือนกับพวกอันเนี้ยมันจะกลับมาเกิดใหม่เว้ย
อ๋อ
แต่ไม่เราจะไปเนื้อเรื่องกัน เราต้องเอากุญแจไปใส่ใช่ไหม แล้วกลับโบก่อนนะกลับโบกลับโบ
น่าจะ
ไปอัพ ไปอัพอาวุธ
เยอะเลย เยอะเลย
ย่าฮ่าชาเช่ reloading
พี่ พี่ขอฮิวหน่อย
ฮิวคูดาวเพ่
อ้าว
ได้หัวใจไหม
กรรม
อุ้ยพี่ข้างหลังข้างหลัง ตัวอะไรมา โอ้ชิต
หือ เฮ้ย
อุ้ยแล้วพี่แกโหดด้วย ต้องยิงข้างหลังพี่แกกันเว้ยสายตีใกล้
โล่ด้วย
ผมรอให้ยิงข้างหลัง
Hey, eyes up. Might not be over.
โชว์สักกันเพ่ กันเว้ยกันเว้ย
ตายแล้ว จะตายแล้ว
ตาย พี่แกมเจ๋งว่ะ
มีฮิวไหมพี่ขอหน่อย
กำลังรี
ไม่ต้องแล้ว ใช้นี่เอาแล้วกัน
ใช้หัวใจเอามันต้องมี checkpoint อยู่ดีแหละ อ๋อแสดงว่ามันสลับกับไอ้ตัวเมื่อกี้นี้ใช่ไหม ปกติจะเป็น
มันแล้วแต่จะสุ่มอะ มันแล้วแต่จะสุ่มอะ
อ๋อ
น่าจะนะ
เอ๊ marksman เหรอเพื่อนนะยิงทีละนัด
ใช่ ปืน Marksman
มันจะรีทางเซาบ่ได้ดิ อู้
แล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาตีโดนพี่ reload
How's that? Bastard!
อุ้ย
รัวๆยิงรัวๆกันรอบแรก
Eyes on! Might not be over.
ไป
โอ้ตายตายง่ายจังอ่ะ
ลูกซองยัดหัวไป เฮ้ยได้แหวนมาใส่แหวนใส่แหวน
มีฮิวไหม
Is it over?
มีฮิวไหม
ยังพี่
อ้าวนานจัง
มันขึ้นอยู่กับปืนที่เราเอามาใช้ด้วยหรือเปล่า
แล้วใช้ปืนที่ปืนที่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้มันอาจจะไม่ขึ้นให้ก็ได้
ผมเอาปืนพวกผมกลับมาแล้ว เฮ้ยนี่มันแสงหมอก
เข้าไปแล้วจะเป็นยังไง
ออกไปข้างนอก
ออกไปข้างนอก
ถ้าเป็นถ้าเป็นบอสจะเป็นสีเทา เหมือนเหมือนดักโชว์หรือเปล่า
ผู้มัวหมองผู้มัวหมอง
เออมองมองเออเออนั่นแหละจะเป็นอย่างนั้นเลย
อ๋อเหมือนเหมือนว่าเราเป็นผู้มัวหมอง
เฮ้ย checkpoint
นั่งอย่างไว
สดชื่น อ๋อนี่ไง skill ผมกลับมาเต็มเลย
นั่งอย่างไวให้สดชื่น
Over there.
นี่มันต้องเป็นแบบนี้
อ๋อนี่อ๋อผู้มัวหมองโอเค
ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่ามุดเหมือนกันเลย <chuckles> เอ๊ยยังไงเนี่ย มามาก่อนผู้มัวหมองอีกนะ
โอ้ดูพี่แกเลยพี่ชิบหายแล้ว
โว้แล้วทางอย่างแคบ
โอ้เลือด
เฮ้ยหลบได้เว้ย
เฮ้ยแจ๋ว โอ้ลูกซองผมแรงมากเลยผมอัพลูกซองมาเว้ย เฮ้ยระเบิด
งานมันไม่มีงาน
เฮ้ยจะวิ่งวิ่งอย่างนั้นอ่ะโอ้
หลบเอาต้องหลบเอาต้องหลบเอา
ไม่
อืม อุ้ย
อุ้ยอุ้ยไอตัวระเบิด กินยาด่วนไป
กินแล้วกินแล้ว
ผมหิวไว้นี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ตีทะลุเสา
อุ้ย เหมือนไม่ได้มาฮิวอ่ะเหมือนมาโดนนะ โอ้ย
อ้า
โอ้ โอ้
โอ้ my
ระวังลูกน้องมาระวังลูกน้องมา
โอ้ my god อ้ามันไม่มีลูกน้องพี่จุกมาพี่
อย่าเพิ่งชาร์จ
จุกสวย
กำลังกำลังกำลังจุกไปโอ้โห stamina ก็หมด
แต่แตกไม่น่าหมดแล้วนะ
อ้าวเด็ก
มาแล้วมาแล้วเออ
เอ้ย
วิลิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ผมเลือดออก
พี่ติดพิษเนี่ยโอ้ย
วิ่งมาวิ่งมาผมมีฮิวผมมีฮิว ผมมีฮิว
โอเคโอเค มาแล้ว summon อีกแล้ว
แล้วแกหายไปไหนอะ
นู่นอยู่นู่นเหมือนจะติดบั๊กอยู่โอ้
เอ๊ะ
โอ้ย อุ้ย
โอ้ my god ผมตายเลย
เรียบร้อย ตายแน่นอนพี่อ่ะ
จุบได้ครั้งเดียว
เออ
เพราะว่าลูกหัวใจพี่หมดแล้ว
ใช่พี่น่า พี่น่าจะจบแล้วแหละ
เออ <laughs>
โอ้
โอ้มันหลอกพี่ มันเหมือนจะตีตีมาตรงๆนะเมื่อกี้แต่มันตีข้างๆเลย โอ้
<laughs> พี่กลับมา จะไปจะไป
เฮ้ยลูกน้องลูกน้องเกียร์หมดแล้ววิ่งอ้อมไปไปแล้วไปแล้ว เร็ว
พี่แกจะชาร์จใส่พี่อย่างเดียวเลย มัน summon แล้วมัน
ลูกน้องมัน
summon แล้วไป
โอ้ my god
อุ้ย
ผมมี ผมเลือดออก
อุ้ย อุ้ย
โอ้ my
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีพี่อยู่ตีพี่อยู่
อ้าวผมหิวทำไมมันนะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว โอ้
ถึงหลอดแล้วถึงหลอดแล้ว ระเบิดเฮ้ย summon มัน summon เอ้ยมันไม่ยิงมันไออ่ะตัวละครผมมันไอ
พี่เคลียร์ให้อยู่พี่เคลียร์ให้แล้วพี่เคลียร์ให้แล้ว
สวย
มันชาร์จพี่แล้วมันชาร์จพี่แล้ว
ตรงนี้มีฮิวตรงนี้มีฮิว
สวย
ผมกินน้ำยาหมักมะเชงก่อนให้มันหายไอสวย เออ
โอ้แล้วตีอย่างไกลอ่ะโอ้โห
อู้ไม่กู
อีก
วิ่งไปเร็ว
เดี๋ยว
วิ่งไปเร็ว
มันตามไปแล้วนะ กลับมากลับมาตรงนี้มัน summon แล้วมัน
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
summon แล้ว พี่ยังไม่มีนะพี่ยังไม่มียังไม่มีสแกน
โอเค ผมมิวผมมิว
ชาร์จมาแต่ไกลเลย
ผมมาแล้ว รอตาย
มันเอาอีกแล้ว
ไป มันตาม
วิ่งเคลียร์ลูกน้องด้วยฝากเคลียร์ลูกน้องด้วย
โอเคโอเค
โอ้ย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 
โอ้ หิวก่อน
หิวหิวไม่มีแล้วหิวพี่ไม่มีแล้ว
โอ้ my god ผมหมดหิวแล้ว
โอ้โหแล้วพี่ตายไปเลยอะ
อุ้ยอุ้ยพี่ มันก็ฆ่าได้ปะ
การการเอ้ยเดี๋ยวอย่า
เฮ้ยอีกสองนัด
เอ้ย อุ้ยมันตะบอนมันตะบอน
ไหลแล้ว
ตายแล้วบิ๊กเออ
โอ้ยอีกนิดเดียว
เออพี่
โอ้ โต มันไอตัวคนมันไอมันหยุดมันหยุดไอ
โอ้ยโอ้
โอ้
อุ้ย
มันกิ้งมันกิ้งไปข้างหน้ามันไม่กิ้งออกซ้าย
อย่าเพิ่งเรียกนะนั่นไง
ไปแล้ว มาสามตัวป่ะพี่
โอ้ยติดติดอุ้ยติด
ชึง มันตีลูกน้องตัวเองด้วย
เออ
โอ้
เอาโดนอะไรอ่ะ
โดนลูกน้องมัน ไม่พี่ ได้อยู่สวย <laughs> เดี๋ยว มันมาแล้วไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยไอ้หลบได้เอ้ย
ลูกน้องมาลูกน้องมา
มันเรียกแล้วไง มันเรียกแล้วไง
บนหลังหลังหลัง
อุ้ยอุ้ย
ลูกน้องกิ้งหลบได้ มันชาร์จไล่แล้วมันมันวิ่งไล่พี่แล้วมันวิ่งไปแล้วข้างหน้า
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เออสวย
แต่เลือดพี่จะหมด stamina ก็หมดโอ้
<laughs> ทุบเข้าหลังเลยเว้ย
มันกว้างมากอ่ะมันต้องหลบแบบซ้ายขวา
โอ้ โหมันตีทะลุแต่ผมว่าโอ้ my god จะไปหาพี่แล้วไปแล้ว
<laughs> ชาร์จมาแล้วเฮ้ย
เออ
วิ่งมีวิ่งเออ อย่าเพิ่งชาร์จนะอย่าเพิ่งชาร์จ
บริจาคหัวใจมา เร็วมัน ยังไม่ชาร์จยังไม่ชาร์จ
โอเคโอเคมันมันยังไม่ชาร์จมันยังไม่ชาร์จ
มาแล้วโหลด
มันไอพี่หลบอยู่โอเค
สวย
มัน summon โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
ลูกน้องเคลียร์แล้วตรงเนี้ย
เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่โอ้ย
ผมมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วบิ๊กข้างหลังข้างหลัง
โอ้โหโอ้โห my god
สู้ต่อไปสู้ต่อไป มามาแล้วเรียกลูกน้องมาแล้ว อุ้ย
โอ
อุ้ย
้
เดี๋ยวบิ๊กเอาพี่มาเนี่ยเอาพี่มาตายแล้วเนี่ย
โอ้จงเจง
แต่ไปหน้านี่ขนาดอัพมาเยอะเลยยังไม่พอเลยเนี่ย
มันต้องอัพเลือดเหรอ
ทัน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 โอเค เอา
สวย
อุ้ย เกือบไม่รอด
ผมกำลังวิ่งกลับไป
เรียกแล้ว
โอ้น้ำไอว่ะผมวิ่งมาตรงกลางผมมาหาลูกน้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูกน้องลูกน้อง โอเคลูกน้องเคลียร์
บิ๊กมีฮิวปะมีฮิวปะ
นี่
วางหน่อยโอเค อุ้ยถึงด้วยเหรอ
ถึงถึงมันมันง้างไกล
ว่า
ไอไอผมไอ เอาลูกน้องมาวิ่งไปตรงกลางนะลูกน้องมา
บิ๊ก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 หันหลังไปหันหลังไปดูหันหลังไปดู
พี่พี่ ไปเลยไปเลยหมดละ
โอเคโอเคโอเคหมดแล้วหมดแล้ว
มันชาร์จมันชาร์จ
หลบได้อยู่
สวย
ชินแล้วชินแล้วชินแล้ว
ผมไอ ตัวละครไม่ยอมวิ่ง
<laughs> บิ๊กตามมาแล้วเออ
หลบได้ วิ่งกลับเลย
ยิงอยู่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
สวย อุ้ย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 
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อย่าไออย่าไอเพื่อนอย่าไอ
เอ้ยเดี๋ยว
พี่ต้องเคลียร์พี่ต้องเคลียร์พี่ต้องเคลียร์ผมดูเล่นกับบอสให้
เคลียร์อยู่พี่เคลียร์อยู่
โอ้จ้ามาที
โอ้ย บิ๊กพี่จบแล้ววะ
พี่มันจะตายแล้วเอาวันเอาวัน
อะไรวิ่งเร็วตู้อยู่ ตาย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 เอ
ไอ เออ
อ
โอ้เชิต
โอเค
เฮ้ยได้กระดูกมันมาไปเช็คไว้ดีกว่า หมดแล้วหมดแล้ว
เอาไอเอาไอ เออ
<laughs> มันจะมี checkpoint อยู่ใกล้ๆนะ ดูแผนที่
อ่ะ ทางนี้ปะก็ทางออกตรงนี้ปะ
อ่าใช่ถูกต้องออกไปเลย
ไออยู่นั่นแหละ ถ้าไม่ดื่มยาช่วยนี่เมื่อกี้ก็ตายเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ อืมยายาเกมนี้มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่ามันค่อยๆฟื้นขึ้นไป
<chuckles> คือถ้าเป็น Dragon Heart อะโอเคมันกินแล้วมันฟื้นเร็วแต่ไอ้ขวดยาเนี่ยมันเด้งสู้ได้
อืม
<chuckles>
ไปเปิดประตู
ไป checkpoint อยู่ไหนเนี่ย
มันจะมี checkpoint อยู่ เอาไอไอ
อ้าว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  <chuckles>
นี่ไง
อ๋อนี่ไง อ้าว <coughs>
สวย
โอเค โอเคกลับมาแล้ว
อืมเออ
อะไรอะอะไรอะ
โดนผลักกลับมากับมิติเดิมไง
อ๋อโอเค